พี่ปูก็ได้นะคะใช่
พี่ปูนะคะ
พี่ปูครับได้ครับ
ค่ะ
อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างคะพี่ปู
ปูค่ะ ก็วันนี้เรามาจัดสวนค่ะอ่าไม้หลักๆที่เราจัดคือกระบองเพชรนะคะ เพราะเลือกมาให้คือเป็นไม้ที่ทนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงน่าจะรอดกันทุกคนนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องรดน้ำก็รอด
ก็ รดรดน้ำค่ะรดน้ำอาทิตย์ละครั้งใช่ค่ะ
ลดบ้างลดบ้าง
แล้วก็ให้ได้แดดสม่ำเสมอช่วงเช้าอุปกรณ์เรามีอะไรบ้าง
ได้
คือเราต้องมีเอ่อตัวกระถาง กระถางที่ใช้เนี่ยเป็นกระถางงานซีเมนต์หล่อนะคะ
ซีเมนต์หล่อสู้เต่าไม่ได้เลยค่ะ
ก็ ใช่
โอ้ย
อ่า
เต่าหล่อกว่านะคะ
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็มีต้นกระบองเพชรนะคะ เวลาเราเลือกเนี่ย เวลาเราจัดสวนผักเราจะเลือกต้นไม้ที่มี background คือต้นสูง
ค่ะ
แล้วก็ตัว medium อะค่ะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ต้นเล็กๆเนี่ยจะเป็น foreground นะคะ แล้วก็จะมีส่วนของตัวที่เป็นเอ่อพวกบ้านแล้วก็ตุ๊กตาจิ๋วแล้วก็พวกดอกไม้ประดับ แล้วก็จะมีหินนะคะที่เป็นตัวตกแต่ง
ค่ะ
sample จะอยู่ด้านหน้าที่ที่เห็นจัดแล้วนะคะ อันนี้วัสดุปลูกมีอะไรบ้าง
อืม
วัสดุปลูกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวที่เป็นเอ่อหินภูเขาไฟนะคะ ที่เราเห็นอยู่เป็นเม็ดใหญ่ ๆ แล้วก็ตัวดินปลูกตัวนี้สำหรับแคคตัสนะคะเอ่อจะต้องใช้ดินสำหรับแคคตัสโดยเฉพาะ มันก็จะเป็นพวกดินร่อนใบก้ามปูร่อนละเอียดผสม
ค่ะ
vermiculite vermiculite Osmocote ซึ่งเป็นแร่ธาตุอะนะคะผสม
อ๋อ ค่ะ
mix กันนะคะสำหรับปลูก แล้วก็โรยหน้าเนี่ยมีสองแบบคืออย่างตัวโชว์เนี่ยจะเป็นดินญี่ปุ่น
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราอาจจะใช้ตัวที่เป็นหินเกล็ดนะคะ สีขาวหรือสีน้ำตาลแล้วแต่ชอบแล้วแต่สไตล์ของแต่ละท่านเลยว่าชอบแบบไหนนะคะ
ค่ะ
อ่าขั้นตอนตอนนี้เราจะเริ่มลงมือนะคะ
ได้เลยครับ
ก่อนอื่นเลยทุกคนแปรงฟันกันก่อนนะ
อ่า อ่า
ไม่ใช่
คะ
ไม่ได้กิน
ไม่ใช่
อุปกรณ์อุปกรณ์ปลูกก็คือมีช้อนอาใส่ถุงมือได้นะคะ
ข้าว
เพราะถ้าใครกลัวหนาแต่ถ้าใครเออว่าชินแล้วมือเปล่ามันจะสะดวกมากเลยนะคะใช่ค่ะเอ่อช้อนแล้วก็ตะเกียบแล้วก็แปรงไม่เอาไว้แปรงฟันนะคะ
ได้อยู่ เปล่าดีกว่า
คือเอาไว้แปรงปัดเวลาเศษดิน
ค่ะ อ๋อ
โอเค ทุกคนจะมีตะแกรงค่ะ ตะแกรงสีดำในตัวถุง
นี่ครับ
อ่ะเอาออกมานะคะ แล้วก็วางไว้ที่ก้นหลุม
ไม่อยากครับไม่อยากครับ
อ่ะคุณเต๋าใส่ใส่ถุงมือค่ะ
ครับ อ๋อ ลองดูก่อนครับ ถ้าใส่แล้วมันไม่ถนัดค่อยถอดครับ
โอเค โอเคได้
ได้ครับ
อ่ะ เอาตะแกรงวางไว้ที่ก้นหลุมแล้วก็เอาตะเกียบกดไว้ก่อนค่ะ
ตะแกรงแอนตะเกียบ เริ่มต้นจากใส่ตะแกรงและหยิบตะเกียบ
อ่า แล้วก็
โอเค
กดไว้ที่ก้นหลุม กดกดไว้อย่ากดไว้เพื่อให้ตัวตะแกรงเนี้ยมันไม่ดิ้นแล้วเราจะใส่ตัวที่เป็นหินภูเขาไฟเป็นการรองทุกคนมีช้อนของตัวเองนะคะ
กด
ครับ
ใช้ช้อนตักตัวตัวเนี้ยค่ะเกลี่ย
อ๋อ ก็คือกดไว้มือหนึ่งใช่ไหมคะครูแล้วก็ใช้ช้อนตักหินภูเขาไฟ
ที่ก้นหลุม อ่าใช่ ต้องค่ะใช้ช้อนตักหินภูเขาไฟโทษนะคะ ก็คือเกลี่ยให้ทั่วก้นหลุมเลยค่ะ
ทำ
หลุมเรากว้างแผ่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 นะคะ ท่านแผ่แผ่ตัวที่
เอาแผ่ธรรมดาหรือแผ่แม่เบี้ยคะครู
แผ่ธรรมดาก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครูบอกเอาแผ่ธรรมดา นะคะ
แผ่ก้นหลุมนะคะ ใช้มือช่วยได้นะคะ ไม่ต้องกลัวสกปรกเราล้างมือได้ค่ะ
ค่ะ
อ่าแค่เอ่อแผ่ๆของคุณเต่าอ่าเกลี่ยเกลี่ยได้
อ๋อเกลี่ยๆให้
นิดเดียวพอ
นิดเดียวพอค่ะ
เขาแบบเท่าๆกัน
เพราะว่าเราแค่อุปกรณ์ตัวไอตัวหินภูเขาไฟเนี่ยทำหน้าที่เอ่อการไม่ให้ดินมันไหลลง แล้วก็เก็บความชื้นนะคะ
แล้วตะแกรงนี่ยังไงครับ
นะคะ ตะแกรงนี้เอาเราเอาตัวนี้คือเอาเกลี่ยออกได้ละค่ะ ตะแกรงก็อยู่ตรงนั้นเลย ตะแกรงก็ช่วยกันไม่ให้ดินมันลงไปนะคะ โอเค หลังจากนั้นใส่ดินดินค่ะ
ครับ
ทุกคน
ดิน โอเคครับ
ดินปลูกดินปลูก ใส่ลงไปประมาณสักอ่าเริ่มเราเริ่มจะรู้ว่าความลักษณะเราอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
นอนดีกว่า ครับ ใช่ครับ
ใส่ดินลงไปค่ะ ประมาณสักช่วงเซนหนึ่ง
หนึ่งเซนติเมตร
สำหรับกระถางเตี้ยเซนหนึ่งสำหรับกระถางสูงใส่ไปสักครึ่งหนึ่งของกระถางนะคะ
ค่ะ
อ่าโรยโรยแล้วเกลี่ยให้มันเท่า ๆกันค่ะ ใช้ช้อนก็ได้หรือว่าจะใช้มือ
มือก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็ได้ ใช่โอเค
โอเค
ครึ่งเอ่อประมาณประมาณนี้ค่ะ กระถางเตี้ย อันนั้นใส่ลงไปสักครึ่งนะคะของคุณเต๋าพอละ
ครับ ครับ เดี๋ยวเพิ่งหลับนะครับ ครับผม เดี๋ยวให้ทำเดี๋ยวให้ทำ
อ่าโอเค ขั้นตอนต่อไปอ่าอ่าติดต้นไม้โคไอตัวนี้ก่อนค่ะ ตัวที่เป็นตัว
สูงที่สุดใช่ไหมคะครู
ใช่ค่ะ ตัว background
ค่ะ
เราจะมีเหมือนเหมือนกันนะคะ เพราะเราจะไม่ต้องมีข้อเปรียบเทียบ
อ่า
เราจะมา
เอาออกยังไงต้องดูก่อนอ่ะอ่ะเรา
ใส่อย่างนี้เลย
อ๋อ
บีบ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
อันนี้อันนี้ปลูกเราจะไม่โตค่ะจะตาย
ต้องเอาออกจากกระถางก่อนนะคะ
อ่าบีบบีบกระถางอ่าบีบบีบกระถางเพื่อให้ดินมันร่อน ทุกคนมีตะเกียบค่ะ ใช้ตะเกียบดันตัว
ด้านก้นนะ
เนี่ยใช่เอามือประคองตัวตรงไว้ด้วยนะคะอ่าดันแล้วก็ประคองไว้ อ่านี่เร็วมากค่ะครูหันมาดู
เรียบร้อยครับผม
ไม่เป็นไรค่ะมันไม่ตายเนี่ยถ้าถ้าเราลองวางดูจะสังเกตว่าอันเนี้ยเราต้องการให้มันลงไปตรงโคนของต้นนะคะมันควรจะอยู่เสมอกระถางทำยังไง เอาดินข้างล่างออก อ่าคุณเต๋าออกมาแล้วก็
ครับ
เนี่ยค่ะแยกตัวเนี้ยปิดข้างล่างเพื่อให้ดินมัน เอ่อเอาดินดันไปตะเกียบดันก้นค่ะ
แยก
แล้วก็ดิน
ด้านก้น
นี้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวสกปรกค่ะ แล้วก็เอาดินออก
อ๋อนี่หนวดจากนี้เลยใช่ไหม
บี้ใช่เพื่อที่จะได้แบบลงอ่าเอาออกค่ะ
ช่วงนี้เด็กๆลองทายดูนะคะลูกว่าพี่เต๋าจะโดนหนามตะบองเพชรจิ้มมือไหม
อ่าค่ะเอาออกเอาออกข้างนอกกระถางนะคะอย่าลงไปในดินไฟ
โดนไหมคะ โดน มีแต่
โดน
อ่า
คนทายว่าโดน
โดนโดนเพราะอะไรครับ
บี้บี้ค่ะบี้บี้บี้ออกไปสักครึ่งหนึ่งค่ะทางเต๋าเพราะว่าเราต้องเอาลงกระถาง
นี่อย่างนี้เหรอ
อืมเอาดินออกเล็กน้อย
ใช่ค่ะบี้บี้ดินออก บี้ได้เลยค่ะ
คิดว่าโดนไหม โดน เด็กๆบอกโดนแน่นอน
โดนอะไรฮะ
โดนหนามตะบองเพชรจิ้มมือ
อ่าบี้ออกอ่า บี้ออกไปเลย
เออ เออเออ
อ่า เดี๋ยวลองลองเล็งก่อนนะคะเออเลือกแล้วกระถางอ่า
ฝั่งฝั่งคุณเต๋าไม่เท่าไหร่ฝั่งผู้โชคดีเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้โดนจิ้มไปเจ็ดเจ็ดดอกแล้วนะคะจึ๊ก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 
อ่าโอเค เราถ้าเห็นว่าสังลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้ามันยังไม่ไม่ลงไม่สุดให้ให้ให้ขุดขุดได้ค่ะ ขุดได้ค่ะ ขุดแล้วก็ถอกแล้วเอ่อระวางตำแหน่งก่อนไว้ที่สมมติว่านี่ด้านหน้าวางไว้ที่มุม corner อย่างเงี้ยนะคะ เอาดินช่วยเอาดินเติมโดยโดยรอบเพื่อให้เขาแน่นทรงตัวอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
นี่ค่ะ แต่อันนี้ด้านหน้าอันไหนด้านหน้าคุณเต๋าอันนี้ด้านหน้าใช่ไหมอันนี้ด้านหลัง
อ๋อโอเคครับ มาผิดผิดฝั่งนะครับ
ใช่ อันนี้เป็น background background
อ๋อไปกลาง
อ๋ออ๋อนี่ไงหน้าบ้านมีบันได
โอเค เออหน้าบ้านหน้าบ้านคุณเต๋าตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ โอเค
บันไดบันได
เออ อ่ะคุณเต๋าช่วยพี่เอาเนี่ยค่ะดินดินใส่โดยรอบเพื่อประคองลำต้นได้ใช่ไหมคะ
เอาดินใส่ใช่ไหมคะ ได้ใช่ไหมลูกอุ้ยสวยมากโอ้โหดีมากโอ้โหสุดยอด
อ่า เอาดิน ดินดินเติมลูก
ยังไม่น้องบอกยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะพี่
ดินเติม ดินเติมอ่ะ ใช้ช้อนก็ได้ค่ะพี่ยึดมา อ่ะอย่าโดนอย่าโดนตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะเอาออกยาก
อันนี้ถือว่าเป็นแบบสไตล์
คุณเต๋าคุณเต๋าทำให้ให้ให้ครูทำงานยากขึ้น
ครับ
เออครู
ถือซะว่าเป็นสไตล์ค่ะครูขา
ครูทำงาน ยากขึ้นมากขึ้นเลยค่ะ
งาน พายุเข้า
ไปดูเขา
ใช่ครับ
โอเค
สมมติว่าเป็นเอ่อดอกตะบองเพชรออกดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อไปอ่ะ เราใช้ช้อนดีกว่า ใช้ช้อนเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้มันจะเริ่มอยู่ตัวนะอ่ะเราเราจะมีทรงแล้ว อ่า ต่อไปเราก็จะเอาต้นที่สองอันนี้ไปเร็วเรียบร้อยเพราะว่ามีความชำนาญจากมีความชำนาญแล้วก็ต้นที่เป็นไซส์ขนาดกลางใช่ค่ะทำเอาเอาออกเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ เอาออกเหมือนเดิม
ดันบี้แล้วก็ดันขึ้น
ต้องการเพลงในการดันไหมคะแต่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 
อ่าถูกต้องแล้วค่ะ อันนี้เอาตรง
แต่แต่
อ่า
นี้
แต่แต่แต่บิวบิว
อ่าถูกต้องค่ะประคองไว้ค่ะ
ดิ้นได้ดิ้นได้
เดี๋ยวมัน
แล้วพอตอก็ไม่ใส่ถุงมือนะ
โอเค เอาดินออกเหมือนเดิมค่ะเห็นไหมเพราะว่ามันจะสูงกว่า
อ๋อได้ครับ
อันนี้พี่จะแนะนำไว้ตรงช่วงเนี้ยค่ะเนี่ยแล้วเราจะมีบ้านไว้ตรงนี้
ค่ะ
เรามีตัวลอกนะคะ ตัวลอก
ก็ค่อยๆ เอาดินออกเหมือนเดิม ดูตัวอย่างได
ใช่
โหนี่ขอ้งผมไซส์ใหญ่นะไม่ใช่กลาง
แลกไหมคะแลกกับบ้านนี้ไหมคะ อันนี้ไซส์เล็ก
ให้พี่ก็แลกได้นะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเคค่ะขออนุญาตดินอ่ามันอันนี้ต้องเอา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 ไว้ข้างล่างค่ะดินออกค่ะ
ไม่ต้องบอกพี่เต๋าอ่อย
ไม่ค่อยถนัดเลยนะ
อ่อยให้ แฟนคลับหน่อย
นี่แหละครั้งแรก
อ่า
อย่าเก่งมาก
หลังจากนี้เนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวเรา
วันว่างคุณเต่าก็เนี่ยแหละค่ะนั่งจัดสวนถาดตรงนู้นจะมีน่ารัก
อันนั้นต้องเติมเติมดิน
ไม่มี
น่ารักอยู่
ไหมลูกดิน
ทาง
บ้าน
เติมดินข้างล่างก่อนลงเหรอคะ
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
มีไข่ด้วย
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียกออสโมโคสมันเป็นปุ๋ยเม็ด
ฮะ ปุ๋ย
ปุ๋ยเม็ดใช่สำหรับเร่งดอกค่ะ
ปุ๋ยเม็ด
เวลาเขาจะผสมในดิน
เมื่อกี้เต่าบอกตะบองเพชรออกไข่ด้วยครูบอกไม่ใช่ไม่ใช่นั่นเม็ดปุ๋ยลูก
อันนี้เป็นครั้งแรกของการปลูกต้นปลูกนะ
นะคะ
มีไข่ด้วย ยื่นมีไข่จิ้งจก โอเคค่ะ เอาเราจะเอาไว้ตรงช่วงหน้านี้นะคะ ช่วงนี้อ่ะแล้วก็ให้ตัว
ค่ะ
คุณรู
ขุดรูใช่ค่ะ ให้ตัวคอของตัวกระบองเพชรเนี่ยเขาอยู่ตรงเสมอ
อืมต้องคือพอดีกันใช่ไหมคะครู
ใช่มันจะได้สวยค่ะ เวลาเราจัด
เนี่ย
อ่าอันนี้โอ้โหไปไกลแล้วมี
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้โห
คือครูกลับมา
ฝั่งนู้นคือตกแต่งแล้วค่ะ
แม่แม่รอก่อนแม่
แม่แม่แม่ไปเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ
คุณแม่ คุณแม่ตกแต่งแล้วเรียบร้อย
ปกติคุณแม่ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ
ใส่หินเรียบร้อย
อ่า ค่อยๆเกลี่ย อ่า เกลี่ยตรงนี้
ของผมดูแน่นๆไงไม่รู้นะ
ขั้นตอนถูก
อันใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ใหญ่ ใหญ่
ได้ไหมโอเคไหม
ได้ได้ค่ะ เติมดินค่ะใส่สีขาวค่ะ
เติมดินใช่ไหมคะ
ใส่สีขาวโดยรอบ ใช่ค่ะ เลือกได้เลยค่ะ เอาสีอะไร อ่า อ่าคุณเต๋าค่ะ ไม่เป็นไรของเราเดี๋ยวอันเล็กพี่ก็จะให้เอาคุณเต๋าเอาหัวเล็ก มันจะได้ดูไม่แน่น
อ๋อ
อันเล็ก
ซึ่งอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นงานคราฟต์อย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่
นอกจากจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย ได้รับความภูมิใจแล้วเอาไปตกแต่งโต๊ะทำงานได้ด้วยเนาะ
แล้ววันนี้
ใช่ค่ะ
ใช่
อย่างคุณต่อคุณทำไปไปวางไว้ที่ไหนมีไอเดียยังวางตรงไหนดีหัวนอน
เอาไว้ตรงโต๊ะ โต๊ะ
โต๊ะทานข้าวอย่างนี้หรอ
โต๊ะวางของ
โต๊ะวางของ
หน้าทีวี โชว์ไงครับโชว์
อ๋อโชว์โชว์โชว์
โชว์หน้าบ้านเลย
ฝีมือเราอะไรอย่างนี้
นี่อะไรเนี่ย หลักกิโลเมตร
บ้าน
บ้าน อ๋อ บ้านเหรอ
บ้านบ้าน
อันนี้คือบ้านเหรอ
บ้านบ้าน
บ้านค่ะถ้าใส่
เหมือนหลักกิโลเมตรไหม
ถ้าใส่จังหวัดไปน่าจะใช่นะคะอ่าโอเค อันนี้เม็ดเล็กเราไว้ตรงนี้แล้วเราจะใส่บ้านตรงนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยว
อ๋อเราแยกต้นเขาได้ใช่ไหมคะครู
เติมดิน แยกได้ค่ะ เพราะว่าเขามีราก
ตัดมันเลยเหรอครับ
มันมีรากอยู่ค่ะเนี่ยค่ะจะสังเกตก็จะมีรากเขาอยู่
อ๋อ อ๋อ
ปกติพวกนี้มันแยกได้ถ้าเราดูค่ะ ว่าเขามีราก
ตอนแรกถ้าไม่มีหนามนี่ผมคิดว่าเป็นไอ้นั่นนะ
อะไรคะ
ตะลิงปิง
เออ
กินอะไร
ลูกเล็กๆลูกเล็ก
นะคะอ่ะอ่ะ
ๆอันนี้ก็ใส่ดินเหมือนเดิมใช่ไหมคะครู
ใช่ค่ะใส่ดินเบาๆค่ะเบาๆเบาๆเบาๆนิดนึงค่ะ ใช้ช้อนดีกว่า
ค่อยๆค่อยๆ
อาจารย์บอกว่า เกรดศูนย์นะทำงี้
อาจารย์บอกคุณเต๋าอย่าวู่วามอย่าวู่วาม
มันเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะดินมันจะไปโดนอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราจะเอาออกยาก
อ๋อ
มันจะไม่ไม่
อย่างอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวให้คุณเต๋าออกเองนะคะ
แล้วแป้งสีฟันแปรงออกครับ
ใช่ใช่อันเนี้ย
นี่ ในขณะที่เรากำลัง
กดอย่างนี้ค่ะ
สนสนุกสนานกันอยู่นะคะ
เวลาทำ
คุณแม่นำหน้าเราไปแล้วนะคะ ตอนนี้ใส่หินแล้วเรียบร้อย
จมไปค่ะต้องใส่ดินขึ้นมาค่ะ ต้องให้หัวอยู่ที่คอของกระถางค่ะ
ให้
อันนี้จมไปต้องเติมดินก่อนค่อยลงเม็ดสุดท้ายแอบ
ในบ้านนะครับ
ให้ดินมันนี่ก่อนค่ะ เราค่อยๆเกลี่ย
อ๋อต้องเกลี่ยให้มัน
ใส่บ้าน บ้านจะหันองศาบ้านจะหันตรงตรงนี้ใช่ไหมเอาตามสไตล์เลย
เท่าๆกัน
นี่
อ่าโอเคเรา
เด็กๆคนไหนอยากทำบ้างคะลูก ยกมือขึ้น
ต่อไปของคุณเต๋านะคะ ก็เหลือขั้นตอนคือเติมเอาเป็นหินเกล็ดสีอะไรคะ
สีสีสี
น้ำตาลสีอ่าน้ำตาลอ่าน้ำตาล
น้ำตาลเดียว
ใครอยากทำนะคะ
ค่อยๆโรยนะโรยแบบเนี้ยค่ะที่สอน
ซื้อสินค้าในงานครบ 2,000 บาทค่ะ ไปที่มุมเวิร์กช็อปจะมีกิจกรรมแบบนี้อยู่ด้วย
เนี่ยเติม เติมแล้วก็ใช้ตรงนี้เกลี่ย
จริงไหม
ช่วงขายของช่วงใช่ค่ะใช่ค่ะ
สองพันบาท
ซื้ออะไรก็ได้ในงานจากร้านไหนก็ได้สะสมไปเสร็จครบ 2,000 ปุ๊บ
เนี่ยเติมอย่างเงี้ยค่ะ
ไปโซนเวิร์กช็อปก็จะมีกิจกรรมทำสวนถาดด้วยนะคะ
ใช้ช้อนแล้วก็ไม่ได้เกลี่ยไปเรื่อยๆตามร่องข้างในด้วยนะคะ
บอกแม่เลยบอกแม่เลย
บอกแม่เลยลูกบอกแม่เลยลูกเนี่ยซื้อกระเป๋าตรงเนี้ยแหวนก็ได้แหวนก็สวยแหวนก็สวย
อ่า
บอกซื้อให้พี่เต๋าอย่างเงี้ยพัน
เสร็จแล้วค่ะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้อง
โอ้ซื้อให้พี่เต๋าเนี่ยพอครบสองพันปุ๊บหนูจะได้จัดสวนถาดเนอะลูกเนาะซื้อให้ตัวเองก็ได้
ใช้ตัวนี้เกลี่ยนิดนึง
ซื้อตัวเองก็ได้ค่ะ
ลูก โอ้เก่งมาก very good เลยค่ะสุดยอดไปเลย
ใช่
ใช้แปรงเนี่ยค่ะทำความสะอาดเอ่อตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวครูไปสอนให้เดี๋ยวจริง ๆ มันต้องเติมดินเราขึ้นมาให้เยอะนิดนึงเพราะหัวมันจงจม
ต้นต้นนี้เหรอคะครูคะ
ตรงนี้โอเคใช่ค่ะสาม
ต้นนี้ใช่ไหมคะ
ต้นนี้ด้วยใช่ค่ะต้นนี้ได้แล้วต้นนี้ต้องดึงขึ้นมา
อ๋ออันนี้ต้องเอาอีกขึ้นอีกเอาขึ้นอีก
จับจับมันขึ้นมาก็ได้ค่ะแล้วใส่ดินเข้าไปใช่
แล้วก็เอาดินอัดลงไปนะคะ โอเค คุณโดนตะบะเอ่อตะบองเพชรบาดมือยังคะ ยังไม่โดนนะคะ
หนาไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับ
คุณล่ะคะ คุณโดนยังคะ
ไม่คมใช่ค่ะ
ยังครับผม กลัวมากครับตอนนี้แต่ไม่น่าจะโดนแล้วฮะ
นี่ของคุณเต๋าใกล้เสร็จแล้วนะ อันนี้ไม่ได้กดดันคุณเลยนะคะ ของคุณเต๋าใส่บ้านไปแล้วนะคะ
ของแม่บ้านบ้านอยู่ไหนคะเนี่ยแม่บ้าน
บ้านอยู่กาฬสินธุ์ครับ
ไม่ใช่หมายถึงอันนี้
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อ
อันเล็กๆนี่
แต่จริงๆบางบางลูกค้าบางคนเขาก็แบบว่าเอามาวางข้างๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักเหมือนกันไม่ต้องไปวางแบบข้างในก็ได้
อ๋อโอเคครับ
อ๋อวางแบบว่ามินมินๆหน่อยก็ได
ใช่ ใช่วางเป็นแบบดีไซน์ไปอย่างเงี้ยค่ะ
้ มุมมุมๆอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรากลัวหล่นเราก็เอากาวปูนกาวอะค่ะปิดแล้วก็
อันนี้เป็นครั้งแรกของคุณเต๋าเลยไหมคะ ในการทำสวนถาด
ใน ในชีวิตเลยครับ
โอ้โหเป็นบุญตาของพวกเราทุกคนจริง
พ่อค่ะ
ๆ คุณ ในการได้ชมคุณเต๋าจัดสวนถาดแบบนี้
จริงๆ ถ้าผมมางานเนี้ยแล้วให้ผมทำอะไรสักอย่าง คือครั้งแรกหมดเลยครับ
ตัวต่อ
เอาจริงเหรอคะ
อันนี้เป็นของว่างอันนี้เป็นของ
ใช่ครับ ไม่ถนัดจริงๆทำงานแบบนี้
อ่า
อุ้ยแต่คุณทำได้นะดูสิสวยงาม
จริงนะครับ โอเค
คุณจะต้องหลงรักงานคราฟต์แน่นอน
ของแม่ใส่ทั้งหัวเลย <laughs> เลยแน่นนิดนึงแต่ว่าสวยค่ะวิธีจัดสวนค่ะต้องจัดแบบแน่นๆนิดนึงให้มันฟูๆอันนี้เรากระบองเพชรเราออกดอกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ระหว่างนี้โปจะอธิบายไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
คุณเต๋ากำลังใช้ตะเกียบนะคะในการเอ่อปัด
อ่าได้แล้วค่ะได้แล้ว เติม
เอา
ทำความสะอาดครับ
เติมดินตรงนี้ด้วยค่ะ
เอ่อทำความสะอาดตะบองเพชรอยู่นะคะ
ใช้ดินเติมตรงนี้ก่อน
นี่ของคุณแม่เสร็จแล้ว
เพลงหัวใจ
เรียบร้อย
มีปีกหายอะพี่
เพลงหัวใจมีปีกหาเจอยังคะพี่ หัวใจฉันมีปีก
เปิดนะเปิดเปิดเพลงนี่นะหัวใจที่มีปีกนะ
อ่าเต๋าเออเติมเติมตรง
รอคุณแม่โชว์ผลงานนะ
หัวใจติดปีกอะไรนะคะแม่ชื่อเพลงอะไรนะคะ แม่บอกจำไม่ได้แล้วฉันร้องเพลงอะไร
นักร้องชื่ออะไรนะครับนักร้องชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวครูขอไปดูตรง
ของใครนะคะนักร้องดาวใจไพจิตรคุณ search Google เดี๋ยวนี้ ทีมงานคะ เดี๋ยวหลังจากที่คุณเต๋าจัดสวนถาดเสร็จ คุณเต๋าต้องได้ฟังเพลงนี้นะคะ
อ่า
คุณ เพราะว่างานโชว์ตัวครั้งต่อไป
อ่าได้แล้ว
เพลงแรกที่คุณเต๋าจะร้องร้องเพลงหัวใจมีปีกนะคะ
ไม่ นะ
เติมดินตรงนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวแกะมา
หัวใจฉันมีปีกอ๋อหัวใจฉันมีปีก
เสร็จแล้วใช่
กบค่ะกบ
กบกบนะฮะอ๋อ
กบกบกบแล้วก็ใส่ดอกไม้ด้วยค่ะของเต่าอ่าไม่ต้องใส่แล้วค่ะ ก็ของเต่าแน่นแล้วดอกไม้
มี
ของคุณแม่นะคะ อยู่ข้างๆคุณแม่นะคะ ดอกไม้สามดอก
ดอกไม้ผม
วางใกล้ๆมันจะได้เหมือนตะบองเพชรออกดอก
ดอกไม้ผมจมลงมาแล้วใช่ไหมอ๋ออยู่นี่ครับ
อ่าอ่าแล้วนี่โรยหินตรงนี้ได้เลยค่ะ
ใช่ยังไงดีครับ คุณลุงดอกไม้มา
วางให้มันเหมือนออกดอกก็ได้ค่ะ วางใกล้ๆตรงเนี้ยค่ะ มันจะเหมือนออกดอกจิ้มลงไปเลย ดีไซน์เลยค่ะ ดีไซน์เลยเออให้มันเหมือนออกดอก
นี่เอ่มถ่ายทอดสดนิดหนึ่งเดี๋ยวฉันพากนะคะ ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ เอานี้เป็นสองสีใช่ไหม
สวนถาดของคุณเต๋านะคะ มีบ้านลงไปแล้ว
ครับ
มีน้องกบอยู่หนึ่งตัว แล้วก็ตะบองเพชรออกดอกแล้วเรียบร้อยกำลังหาที่วางกบอยู่ตอนนี้ คุณเต๋าเอากบวางบนบนตะบองเพชรนะคะ เป็นความน่ารักนะคะ มีดอกไม้สองดอกแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ดอกไม้กำลังผลิบานอยู่ที่สวนถาดของคุณเต๋า
อ่า
ใช่
ส่วนคุณแม่ของคุณแม่มี
เดี๋ยว แม่สเปรย์รดน้ำเบาๆได้เลยค่ะ
อ๋อฉีดน้ำลงไปได้เลย
อ่าค่ะเบาๆ
ฉีดหน้าครับแม่หน้าครับ
ไม่ใช่น้ำแร่คุณฉีดตะบองเพชรฉีดตะบองเพชรนี
เอาเหรอ
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะคะ
่
อันนี้จะอันนี้ไม่ใช่หินเกล็ดอันนี้โรยข้างล่างเอามาโรยข้างบนไม่ได้
อ่ะตอนนี้เราก็มาให้กำลังใจผู้โชคดีฝั่งนี้ต่อนะคะ
ฝั่งฝั่งนี้จะโรยข้างล่างโรยข้างบนแล้วค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ครูขออนุญาตเอาออกนะคะนี่ไม่ใช่
อุ๊ตอนนี้คุณเต๋าถึงขั้นตอนในการเอิ่ม
อุปกรณ์
กวาดบ้านครับผม
กวาดบ้านแล้วนะคะเพราะว่าบ้านเสร็จแล้ว
ใช่ทำความสะอาดโดยใช้แปรง
นี่แหละคือผลงานชิ้นเอกของคุณเต๋าครั้งแรกในการทำสวนถาด
ใช่ครับ อันนี้น้ำใส่แล้วครับเนี่ยตอนนี้ครับใช่ครับ ไม่งั้นแน่นไปครับ โอเคครับผมเปิดประมูลที่ห้าพันครับเอ
อ๋อปิดทีละสามร้อยอ่ะยกมือ
ใส่ตรงนี้เลยค่ะ
เอ่
ไม่ใช
ใส่สีขาวเติมตรงนี้ค่ะ
นี่ค่ะ แล้วตอนนี้พอคุณเต๋าทำเสร็จเรามอบของรางวัลให้คุณเต๋าเป็นเพลงหัวใจฉันมีปีกบินฟังเลยค่ะ
อ่าตรงนี้ได้จริงด้วย
อ่าวันใจมีปีกบินโอเค
เดี๋ยวเราค่อยใช้แปรงนะคะ อันนี้เราให้โรยให้แค่นี้
อ่าปิดค่ะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์แค่นี้พอค่ะ
อ๋อไปสองสีสลับกันใช่ไหม
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะที่ทำให้พวกเราได้รู้จักผลงานเพลงของคุณแม่ดาวใจไพจิตรด้วย คุณเดี๋ยวคุณไปแกะเนื้อร้องนะร้องกล้องหันหน้าคุณร้องเพลงนี้
บ้าน
แล้วทำเสียง
ใช่ น่ารัก
ต้องให้มันเชิญมันร้องตอนนี้ฟันหลอแล้วเติมฟันหลอโอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
อ่าแล้วก็ทำความสะอาดโดยรอบ
เอ้ยเสร็จแล้ว ฝั่งนี้
เอ้ย
ฝั่งนี้พอคุณครูมาดูปุ๊บ อุ้ยตาย เริ่มใหม่หมดเลยตั้งแต่แรก เพราะว่าดินอาจจะน้อยไปใช่ไหมคะครูเมื่อสักครู่นี้
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าของของทางนี้เขากระถางเขาลึกกว่า
อื
อ่า ต้องเติมดินให้มันลึกกว่า
อ๋อใช่ครับ
มอ๋อเขาบ้านใหญ่บ้านใหญ่ บ้านเขาลึกก้นลึก นี่ค่ะ คุณเต๋าโชว์ผลงานของตัวเองให้แฟนๆ ได้ถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะ นี่คือการสเปรย์น้ำที่เซ็กซี่ที่สุดไม่ใช่ สเปรย์ใส่ตะบองเพชรคุณ
นึกว่าสงกรานต์อะไรครับ
ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึง นี่ ตั้งชื่อบ้านน้อยหลังนี้ด้วยคุณ ตั้งชื่อว่าอะไรดีผลงานของคุณเต๋า
บ้านกบครับ
บ้านกบ บ้านกบน่ารักน่ารัก
ครับ เพราะเป็นบ้านของกบ
เพราะว่ามีน้องกบอยู่
ใช่บ้านกบ
เราลอกให้เก็บ
เสร็จแล้ว เอาแค่ดินพอ
นะครับล้างล้างบ้านถูบ้าน
ล้างหมดเลยเหรอโหล้างบ้านล้างบ้านถูบ้าน
สวยงามค่ะ
นี่ฮะนี่ฮะ
เอ่อตอนนี้คุณเต๋ากำลัง
เลอะแล้วครับดูนะครับเลอะ
ล้างพื้นบ้านแล้วนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวขอทิชชู่ด้วยนะคะเอ่อตอนนี้ไม่เรียกการล้างบ้านแล้วเรียกว่าอาบน้ำแล้วนะคะตอนนี้
เออ อย่างรถอย่างคุณเต๋าถูกนะ
ฮะ
ปกติก็ลด
อ๋อเหรอต้องชุ่มๆเหรอคะครู
ลดชุ่มๆอาทิตย์ละครั้งพอค่ะแล้วก็ตอนที่ลดเนี่ยให้ลดตอนอยู่นอกบ้านระเบียงระวางไว้ตรงระเบียงใช่ไหมคะ
อืม
ให้ได้แดดแล้วก็ให้รดน้ำช่วงที่อยู่นอกบ้านนะคะถ้ถ้าสมมติอยากจะคุณเต๋าเอาไปตั้งในบ้านใช่ไหมคะคือรดน้ำให้เสร็จพอดินมันหะเอ่อระเหยหมายถึงว่าความชื้นมันหายหมดนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เอาตักเข้ากลับเข้ามาตั้งในบ้านได้นะคะ
อ๋อ
จะได้ไม่เป็นเชื้อรา
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งพอค่ะ
นะคะ นี่เอาขอเสียงปรบมือให้คุณเต๋าหน่อย เสร็จแล้ว บ้านนี้ก็เสร็จแล้ว
ค่ะอาฉีด
บ้านคุณแม่ก็เสร็จแล้วอาฉีดน้ำนิดนึงอ่ะเราเวิร์กช็อปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำสวนถาด
ฉีดน้ำนิดนึงนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเราจะถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสามท่านโชว์ผลงานตัวเองและถ่ายรูปคุณครูด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรวมกับแฟนๆด้วยอีกหนึ่งช็อตโอเคไหมคะ ทุกคนเดี๋ยวเตรียมตัวนะคะ
งาม
เดี๋ยวเราให้แต่ละท่านฉีดน้ำก่อนให้เรียบร้อย ครูคะถ้าสมมติสนใจอยากได้อุปกรณ์ต่างๆอย่างนี้แล้วกลับไปทำที่บ้านครูมีบูธเปิดบูธอยู่ตรงไหนไหมคะครูคะ
อ่า มีมีบูธเปิดอยู่ค่ะ อยู่ L 0 7นะคะ ร้าน B Studio ค่ะ
ค่ะ ก็โปรโมชั่นวันนี้นะคะ ซื้อหนึ่งแถมถุงหูหิ้วนะคะ ใส่ถุงนะคะ ก็มีราคาพิเศษเนาะครูเนาะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว โอเคอ๋อเดี๋ยว คุณเต๋าโรยโรยหินเพิ่มเติม
อ่า
อ่าเก็บ
นี่
เรียบร้อย
เก็บให้เรียบร้อยเลยค่ะใช่ค่ะ
ทุกคนคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณเต๋าและผู้โชคดีของเราทั้งสองท่านด้วยอ่ะเดี๋ยวทั้งหมดถือส่วนถาดของตัวเองไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์โต๊ะนะคะ ถืออุปกรณ์
นี่ครับของผมเอง
โอ้ยเหรออันนี้ของคุณเหรอ
ได้ครับผมนี่
ทำไมบ้านหลังใหญ่กว่าเดิม อันนู้นอันนี้ของคุณครูถือไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน ไปได้เลยในโซนเวิร์กช็อปจะมีอุปกรณ์แบบนี้ค่ะ นอกจากการทำสวนถาดแล้ว เขายังมีการทำเป็น.